สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนทุกท่านนะก็วันนี้ผมก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องระบบต่างๆของสัตว์เลี้ยงเนาะแต่ว่าแน่นอนผมขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่าระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นระบบที่ผมสำหรับผมก็คือห่างไกลตัวผมมากนะเพราะว่าผมเนี่ยแทบจะไม่ได้ยุ่งอะไรเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเลยเพราะว่ามันหายากมากจริงๆนะสำหรับผมที่เป็นแบบเหมือนสายฟรีนะอืมมันก็แค่กดหาตัวละครมันก็ค่อนข้างจะยากอยู่แล้วนะสำหรับรายอาทิตย์จะต้องมานั่งกดหาสัตว์เลี้ยงอีกผมว่ามันก็ยิ่งยากเลยแต่ว่ามีคนขอมานะผมก็จัดไปครับ โอเคสำหรับการหาสัตว์เลี้ยงอย่างแรกที่สุดเลยก็คืออันนี้ มาสุ่มตู้ก็ตู้สัตว์เลี้ยงเนี่ยมีโอกาสออกสัตว์เลี้ยงสีทองอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สัตว์เลี้ยงสีม่วงอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างน้อยเราก็จะใช้เป็นสัตว์เลี้ยงสีม่วงขึ้นไปในการลงทำทุกๆอย่างนะ ถ้าเกิดได้สีทองมาก็ดีเนาะ ก็มาถึงตรงนี้ผมก็ขอแนะนำเลยแล้วกันว่าต้นเกมเนี่ยถ้าเกิดถามว่าถ้าเกิดคุณกดออกปุ๊บออกมาเป็นสีทองเนี่ยแล้วคุณสมควรจะวีไว้กระตู้วูเนี่ยกับตัวอะไรสำหรับผมเนี่ยคือไอตัวเดลโลนั่นแหละเพราะว่าเพิ่มอัตรา critical สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกคน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือแบบต้นเกมที่หา critical ได้ยากได้ critical ฟรีมาจากสัตว์เลี้ยง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าโคตรโหดเลย เรื่องอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะแค่ชอบอันนี้ไม่ได้แนะนำมากมายคือตัวเนี้ยเพิ่มจุดอ่อนกับความเสียหาย ผมว่านอกจากจะน่ารักมากแล้วมันยังคงจะดีมากด้วยใช่ไหม แล้วก็มีอีกสองตัวมั้งก็คือตัวนี้ใช่ไหมเพิ่ม damage กายภาพแล้วตัวนี้เพิ่มเป็น damage เวทนะก็เพิ่มพลังโจมตีให้ได้นิดหน่อยส่วนไอ้เนี่ยเป็นบวกอึด เป็นบวกแม่นยำเข้าคู่กับพลังโจมตีนะตัวนี้ ส่วนในหมาหมาไพ่เนี่ยมันเป็นตัวของสายทีมถึกนะก็คือเพิ่มผลต้านแล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแอบเพิ่มน้อยไปหน่อยนะในตอนสี่ดาวเนี่ย โอเคแต่ว่าก็ประมาณนี้แหละสำหรับ การกดตู้หานะก็คือกดตู้ได้ยากมาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนที่จะออก แล้วก็ไอ้ตัวพวกนี้มันเป็นตัวที่เพิ่ม rate drop ทั้งหลายทั้งแหล่อย่างตัวเมื่อกี้คือเพิ่ม ไอ้นี่ใช่ไหมเพิ่มอัตรา drop ตัวละครอันนี้คืออัตรา drop อุปกรณ์และเครื่องประดับอันนี้ดีมากนะพวกบวกบวกอัตรา drop เครื่องประดับได้เนี่ยผมสำหรับผมคือโคตรเก๋ ต่อมาคือ drop ทองอันนี้คือเพิ่มทองที่ได้รับนะก็เพิ่มทุกตาอยู่แล้วเพราะทองมัน drop ทุกตาเนี่ย มาต่อกันที่อีกแบบนึงก็คือสามารถที่จะหาได้จากไหนเนาะ ก็คืออันเนี้ยฟักไข่ฟักไข่เนี่ยยากมากสำหรับผมเลยคือยากมากในการจะได้ตัวทอง ดูเปอร์เซ็นต์ละกันอันนี้คือไข่ระดับตำนานนะไข่ระดับตำนานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยแจกหรอกผมจำไม่ได้ซ้ำว่ามันเคยแจกหรือเปล่านะเออแต่ว่าถ้าเกิดแจกมาก็คือจะดีมากเพราะว่าอันนี้คือออกทองแน่นอนเนอะแต่ว่าไข่ที่เราพอจะหาได้เนี่ยแบบระดับไม่ได้ยากมากก็คือไข่สีทองซึ่งไข่สีทองเนี่ยมีโอกาสออกอยู่มีโอกาสออกตัวทองอยู่ในระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันใช่ไหมแต่ที่เหลือก็เป็นตัวม่วงนะอย่างน้อยตัวม่วงก็ตั้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตัวละก็น่าจะโอเคอยู่ในระดับระดับหนึ่งจริงๆนะสำหรับอันทองเนี่ยแต่ว่าอันนั้นน่ะมันไม่ใช่อันที่เกมชอบแจกหรอกเกมชอบแจกจริงๆคือระดับนี้ครับระดับสีเงินก็ผมบอกเลยว่าระดับสีเงินเนี่ยไม่มีออกทองอย่างที่เห็นนะเออส่วนม่วงก็แบบโอ้โห ศูนย์จุดหนึ่ง ยาวๆผมบอกเลยว่าหวังยากมากในการที่จะได้อะไรมาและระดับที่เขาแจกเยอะสุดอย่างที่เห็นว่าของผมเลยอยู่สองร้อยอันนะทุกคน ก็คือแบบระดับล่างสุดที่ไม่มีโอกาสออกแม้แต่ตัวม่วงด้วยซ้ำคือออกเป็นแค่ตัวให้มากินล้วนๆ โอเคอย่างต่อมาก็คือการผสมสัตว์เลี้ยงเนอะการผสมสัตว์เลี้ยงคืออะไรก็ผสมสัตว์เลี้ยงก็คือกดได้เลยสำหรับผมคือกดได้เลย แล้วก็ผสมมันจะเอาตัวระดับเดียวกันสามตัวผสมเข้าด้วยกันและนอกออกเป็นตัวใหม่เนาะก็เนี่ยอย่างที่เห็นว่าพอเปิดไปแล้วมันก็จะมีโอกาสได้ดาวเท่าเดิมกับดาวที่สูงขึ้นเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้เสมอหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นสี่ดาวมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเออแค่นั้นเลยแล้วก็ทุกครั้งที่คุณผสมครบสิบครั้งเดี๋ยวผมผสมให้มันครบสิบครั้งให้ดูแล้วกันนะ มันก็จะออกมาเป็นตัวตัวที่ระดับสูงขึ้นแน่นอนแบบรับประกันเป็นตัวสี่ดาว ซึ่งไอ้คำว่ารับประกันตัวสี่ดาวเนี่ยมันก็ มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ว่าจะแบบ ไม่ได้ออกเป็นตัวสีทองอะนะมันแค่ออกเป็นตัวสีดาวเฉยๆไว้ทุกคน แค่นั้นเลยจริงๆ แค่นั้นเลยเหรอครับแค่นั้นเลยจริงๆนะ สำหรับการอัปเกรดการอัปเกรดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะก็คืออัปเกรดเหมือนตัวละครเลย คือใส่เข้าไปสองตัวก็ได้แล้วคุณก็เอาไปอัปเกรดเนาะก็ปักกดเข้าไป อ่ะกลายเป็นตัวละครบวกห้าแค่นี้เหมือนกับตัวละครเป๊ะๆสำหรับวิวัฒนาการเนี่ยก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ง่ายก็คืออย่างที่มันเขียนอยู่เลยอัปเกรดสัตว์เลี้ยงสี่ถึงห้าดาวให้บวกห้า ก็คือต้องเป็นตัวบวกห้า แล้วก็เป็นในระดับเดียวกันก็คือสมมติเป็นสี่ดาวก็ต้องเป็นสี่ดาวเหมือนกันเห็นปะแล้วก็ต้องบวกห้าให้ทั้งคู่จนถึงผสมมันได้ ให้มันกลายเป็นตัวห้าดาวและตัวห้าดาวก็ทำเหมือนกันก็คือต้องเป็นห้าดาวบวกห้าทั้งคู่จึงจะสามารถทำให้มันกลายเป็นหกดาวได้โอเคไหมความสนิทคืออะไรผมขอข้ามความสนิทไปก่อนแล้วกันไปต่อด้วยคำว่าปล่อยก่อนปล่อยคืออะไรอันนี้มันคือการย่อยสัตว์เลี้ยงนะ เนี่ยเดี๋ยวผมย่อยให้ดูสักสองตัวสามตัวก็ได้อะ ย่อยไปก็คือมันจะได้เศษมา ลืมลืมบอก ตัวทองเนี่ยมันก็ย่อยได้นะมันจะได้เป็นเศษอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นเศษที่ใหญ่กว่าและดีกว่าแต่ไม่เป็นไรเราลองปล่อยเป็นเศษเล็กไปก่อน เนอะก็จะเป็นเศษเล็กกว่าเก้าวันปึ้งซึ่งเศษเล็กเนี่ยไปทำอะไรได้บ้างเนาะก็ไอเศษดวงดาวเนี่ยมันเอาเอาไปให้กับสัตว์เลี้ยงกินได้ครับถ้าถามว่ากินเพื่ออะไรก็กินเพื่อที่จะบวก ในส่วนของค่าความสนิทของมันก็คือในอันแรกสุดเนี่ยมันจะเพิ่มแอนิเมชันให้กำลังใจซึ่งมันไม่ช่วยอะไรนะแค่เพิ่มแอนิเมชันจริงๆ ส่วนอันที่สองเนี่ยมันคือปลดล็อกช่องของศักยภาพเพิ่ม ช่องศักยภาพคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะแต่รออีกแป๊บหนึ่งก็คือความสนิทสนมเนี่ยอย่างที่เห็นนะว่าอันเล็กเนี่ยมันเพิ่มทีละแค่ยี่สิบห้าทุกคนยี่สิบห้า แล้วปล่อยตัวหนึ่งได้สามสำหรับตัวสีม่วงแล้วเราต้องใช้ สามพัน ผมบอกเลยว่าเป็นคือโคตรยากสำหรับการที่จะได้มันมาโอเคไหมมาต่อมาก็คือในส่วนของศักยภาพเนะศักยภาพเนี่ยก็คือนี่แบบนี้เอาตัวละครที่มันเป็นหกดาวแล้วสัตว์เลี้ยงที่เป็นหกดาวแล้วเนี่ยมาใส่ได้แล้วเมื่อจะสามารถปลดล็อกช่องศักยภาพตรงนี้ได้ซึ่งอันนี้คือผมปลดไปหมดแล้วนะของทุกตัวโอเคไหมตอนแรกมามันจะเป็นช่องว่างๆไม่มีอะไรมาให้เลยมั้งถ้าผมเข้าใจผิดนะคุณต้องกดครั้งแรกก่อนแล้วมันถึงแรนดอมค่าออกมาให้ซึ่งอันนี้สมมติว่าผมอยากได้อันใหม่ผมก็ต้องใช้อันนี้หนึ่งอัน ในการย่อยให้มันกิน ซึ่งสามารถกดไปได้เลยเพราะว่ามันสามารถเลือกได้สองฝั่งเนี่ยเห็นไหม คือผมสามารถเลือกได้ว่าจะเก็บอันเก่าเอาไว้หรือว่าจะไปใช้อันใหม่แทนซึ่งอันนี้แน่นอนผมเก็บอันเก่าเอาไว้นะก็เลือกไปเลย แต่ถ้าเกิดคุณมาแบบนี้แล้วคุณต้องการรีอีกคุณต้องกดฝั่งซ้ายมันก็จะรีให้คุณได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมลองรีให้ดูแล้วกันเผื่อมันได้อะไรสักอย่างที่มันดีๆหน่อยโอเคเหมือนจะไม่ได้นะดูจากอาการ โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรโอเคผมกลับมาละเมื่อกี้หน้าเมื่อกี้มันค้างนิดนึง โอเคแล้วก็ศักยภาพเนี่ยบวกอะไรได้บ้างคำตอบก็คือบวกได้พลังโจมตี พลังป้องกันแล้วก็พลังชีวิตซึ่งอัตราทั้งหมดคือออกเท่ากันหมดนะ แล้วก็มันมีโอกาสออกตั้งแต่ สามเปอร์เซ็นต์ จนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอัตราออก สิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทั้งสามอันเลยซึ่งผมบอกเลยว่าออกโคตรยากเลย เอาล่ะ อันนี้คือใช้ผลึกดวงดาวอีกแบบหนึ่งในส่วนของผลึกดวงดาวเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมก็คนจะมีคนสงสัยแหละมันคืออันนี้ครับมันคืออันนี้ไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้ดาวชมพูสุดแสนจะน่ารักเนี่ย มันคือใช้อันนี้แหละในการเอามาย่อยได้เปอร์เซ็นต์สูงกว่าซึ่งผมก็ไม่เคยมีมาก่อนเพราะฉะนั้นผมก็พูดเลยมากไม่ได้ว่าเออ มันเอาไว้ใช้ทำอะไรหรือว่าแบบมันแรนดอมมาแล้วจะเป็นยังไงอะนะผมบอกได้แค่นี้จริงๆแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าถ้าเกิดเป็นตัวสีทองเนี่ยมันจะมีสามช่องนะไม่ได้มีสองช่องอืม อย่างตัวสีม่วงมันเลยมีแค่สองช่องอาจจะกระจอกกว่าหน่อยแต่สำหรับผมว่ามันก็ไปต่างกันตอนท้ายๆแหละไม่ได้ต่างกันตอนแรกๆมากนักหรอกโอเคแล้วนั่นก็เป็นระบบทั้งหมดของสัตว์เลี้ยงละที่ผมจะมาโชว์ในรอบนี้นะแล้วก็ถ้าเกิดถามว่าสามารถหาได้จากไหนอีกจริงๆผมมีอีกที่หนึ่งนะที่สามารถหาไอ้ไข่อันนี้ได้เนี่ยมันคือซื้อได้จากสองอันนี้มันจะมีให้วันละห้าใบมั้งกับอันเนี้ยที่นานๆทีมันจะมีแรนดอมมาให้บ้าง ซึ่งผมก็บอกเลยว่ามันให้มันน้อยมากจริงๆจนถึงขั้นผมไม่รู้ว่า มันจะสามารถไปหาเยอะได้ยังไงนอกจากกดตู้อะสำหรับตัวที่เป็นสามหรือสี่ดาวอะนะโอเคแต่ว่าสำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็น่าจะมีทั้งหมดเพียงแค่นี้แหละแล้วก็ผมเนี่ยไม่ค่อยแนะนำมากที่จะไปกดสัตว์เลี้ยงตั้งแต่ตอนเริ่มเริ่มนะก็จะกดสัตว์เลี้ยงได้สำหรับผมผมว่าต้องกดหลังจากที่คุณมีตัวละครแล้วในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดคุณกดตั้งแต่ตอนเริ่มเริ่มเกมเลยอะแล้วสมมติมันไม่ออกเดลโล่เงี้ยมันไปออกแบบว่าสัตว์เลี้ยงเพิ่มอัตรา drop อะไรสักอย่างขึ้นมาเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยคุณเลยนะตอนต้นเกมสำหรับคนที่แบบว่าลงเพชรลงไปแทนที่จะได้ตัวละครเช่นแทโอยอนฮีเมลคีหรืออะไรพวกเนี้ยกลับมาใช่ไหมเอองั้นผมก็บอกเลยว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นเรื่องที่ห่างไกลตัวมากจริงๆอย่างไม่น่าเชื่อว่ามันจะห่างไกลขนาดนั้นโอเคไหมสำหรับคลิปเนี้ยทั้งหมดก็คือที่ผมอยากจะมาบอกละโอเคก็คิดเห็นยังไงก็เหมือนเดิมสามารถแสดงความคิดเห็นเอาไว้ทางด้านล่างได้เลยนะว่าคิดเห็นยังไงหรือว่าจะมีระบบอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่ผมยังไม่ได้พูดไปก็มาแสดงความคิดเห็นได้เพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าเรื่องนี้ผมไม่ชำนาญจริงๆเรื่องสัตว์เลี้ยงเนี่ยเพราะฉะนั้นในตอนท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสนุกไปกับคลิปของผมนะแล้วก็ถ้าเกิดอยากหาความรู้เพิ่มเติมที่มากกว่าในคลิปเนี่ยก็ลองเลื่อนลงไปอ่านในคอมเมนต์ก่อนเผื่อมีคนพิมพ์คอมเมนต์ความรู้เอาไว้โอเคแต่ว่าสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ความรู้แบบนี้ก็กดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยมันจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยแล้วก็สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะว่าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมได้เลยโอเคบ๊ายบายตึ้งเต๋ตึ้ง